สวัสดีกับผู้รับชมทุกท่านครับ กับผมเป็นผู้เล่าถ่ายทอดเรื่องราวของชีวิต คำว่าเรื่องราวของชีวิตครับ บางคนก็อาจจะพูดเรื่องของศาสนา บางคนก็จะพูดว่าเรื่องปฏิบัติธรรม เรื่องของวิถีชีวิตบ้างครับ สิ่งที่จะมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้นะครับ เป็นเรื่องราวของภพภูมิ หรือพูดแบบง่ายๆก็เป็นเรื่องราวของที่อยู่ของชีวิตมนุษย์ ที่อยู่บนโลกและก็หลังความตาย มาพูดกันในส่วนของโลกมนุษย์ก่อนเลยครับ โลกมนุษย์นี่ก็ถ้าผมพูดแบบพอให้เป็นสังเกตเพราะว่าทุกคนก็น่าจะเข้าใจได้ง่าย โลกมนุษย์เราก็คือเป็นหนึ่งภพกว้างเต็มพื้นโลกเนี่ยมีมนุษย์ด้วยกันมีสัตว์ มีพืชที่เราเห็นอยู่มีพื้นแผ่นดิน มีแผ่นว่างมีสายลมมีแสงแดดมีอีกหลายๆอย่างเนี่ยผมยกตัวอย่างประมาณนี้นะครับ แล้วก็แบ่งกันออกไปเป็นละประเทศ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 เป็นเขตเป็นเขตไป ผู้คนก็ต่างภาษาลักษณะผิวพรรณก็ต่างๆกันออกไป แต่ความเป็นมนุษย์ทั่วถึงกันทุกคนนะครับหนึ่งภพครับมนุษย์มีที่ผมบอกรวมอยู่ก็พูดแบบเป็นพอสังเขปทีนี้มนุษย์เรานะครับ มีที่อยู่ที่ใดอีก ผมพูดไปสู่ชีวิตหลังความตายเลยครับ ทีนี้มนุษย์ทุกคนเกิดขึ้นมา แล้วก็ตายผมยังไม่ได้พูดตอนก่อนเกิดนะเอาตั้งแต่เกิดขึ้นมาแล้วก็เดินทางกันมาจนถึงวันตาย ตายแล้วที่เรามองไม่เห็นตัวตนนะฮะนี่หนึ่งคนหนึ่งบุคคลนะที่มองไม่เห็นบุคคลหนึ่งจำพวกที่มองไม่เห็น แล้วก็มีบุคคลอีกจำพวกหนึ่งที่มองเห็น ที่ผมบอกว่ามีฌานสมาบัติ มีญาณทิพย์มีคุณวิเศษ มีอิทธิฤทธิ์ผมพูดรวมๆกันคือสิ่งเดียวกันนี่แหละฮะสามารถเห็นได้รู้ได้ คนที่มีสิ่งเหล่านี้มีฌานสมาบัติ คุณวิเศษญาณทิพย์อะไรเนี่ยฮะหูตาทิพย์อะไรเนี่ยบุคคลเหล่านี้นะครับ ถ้าเข้าใจนะครับ ผมบอกได้เลยว่า สิ่งที่เขาเห็นหรือสิ่งที่ผมเห็นหรือสิ่งที่คนอื่นเห็น เป็นเครื่องยืนยันว่าชีวิตหลังความตาย มีที่อยู่จริง มีที่รองรับจริง ทีนี้พูดไปเรื่องของภพภูมิฮะพอตายปุ๊บจะมีที่อยู่ที่ใด จำแนกออกมาใครก็รู้ครับหลายๆประเทศหลายๆลัทธิหลายๆศาสนารู้หมดหนึ่ง ภูมิแห่งนรก นรกเนี่ยครับแปลเป็นภาษาง่ายๆเลยครับภูมิแห่งนรก นรกเนี่ยแปลเป็นภาษาง่ายๆก็คือ ความยากความลำบากความเจ็บปวดความทุรนทุราย ยังมีอีกหลายๆสิ่งแต่ว่าพูดไปประมาณนี้ก็เข้าใจง่ายๆ นะครับ ความภูมินรกเนี่ยสามารถอยู่ได้ทุกที่ครับอยู่ที่เมืองมนุษย์นี่ก็ได้ครับ ถ้าใครได้รับอานุภาพนั้นๆนั่นคือกำลัง อยู่ในความเป็นนรก แต่ทีนี้ เมืองนรกจริงๆต้องตายครับ ต้องตายอานุภาพนรกกับเมืองนรกนี่ต่างกันนะฮะ อานุภาพนรกที่ผมบอกแล้วความยากความลำบากความเจ็บปวดความ ทรมาน ความ อะไรทุรนทุราย ที่เมืองมนุษย์เราก็มีครับ แต่อยู่นรกที่เมืองมนุษย์กับนรกที่เมืองนรกนะครับ คนที่ตายไปแล้วไปสู่ภูมินรกภูมินรกท่านจะจำแนกออกไปเป็นเขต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 อีกนะครับ เป็นชั้นก็ได้นะบางคนอาจจะเรียกเป็นเขตบางคนอาจจะเรียกเป็นชั้นบางคนจะเรียกเป็นภพ เป็นภูมิของนรกชั้นนั้นชั้นนี้ก็แล้วแต่ใครจะเข้าใจนะฮะ ไม่สามารถเห็นกันได้นะครับผมยกตัวอย่างเช่น ภูมิผี นรก ผีนะครับเป็นส่วนหนึ่งของเมืองนรก ผีก็ไม่สามารถเห็นคนที่ตกกระทะทองแดงอะไรได้ เห็นไหมครับมันคล้ายๆเป็นคนละ ภพกัน แต่อยู่ในภูมิเดียวกัน ถ้าผมพูดนี้ก็น่าจะเข้าใจง่ายๆนะครับ เมืองนรก แบ่งออก อีกหลายภพ ตามเวรกรรม ของ คนที่ทำเอาไว้ เอาณเมืองมนุษย์ก่อนเมืองอื่นค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเอาง่ายๆเอาที่เมืองมนุษย์ ตายไปหากไปได้ไปนรกก็จะมีสถานที่รองรับผมก็พูดแล้วฮะความเป็นนรกเป็นยังไงเจ็บความเจ็บปวดความยากความลำบากความทุรนทุรายประมาณนี้ก็น่าจะเข้าใจนะท่านไปนึกภาพเอาเองนะฮะ ก็ไปจำแนกไปตามการกระทำนั้นๆอันนี้ที่อยู่ครับเมื่อกี้ผมได้สองที่แล้วฮะหนึ่งเมืองมนุษย์สองเมืองนรก เรียกเป็นเมืองก็ได้นะครับหรือจะเรียกเป็นภพภูมิมาแล้วแต่ใครเข้าใจถ้าเข้าใจก็เป็นตรงกันถ้าใครไม่เข้าใจจะไปแบ่งเป็นอะไรก็แล้วแต่ฮะ ลำดับถัดมาครับสาม เมืองสวรรค์ เมืองสวรรค์ พูดง่ายๆเลยครับตรงข้ามกับเมืองนรกที่ผมพูดไปเมื่อกี้เนี่ยอะไรที่ความยากก็เป็นความง่าย <laughs> ความลำบากก็เป็นความสบายอย่างนี้ครับ เมืองสวรรค์แบ่งออกอีกครับแบ่งออกเป็นภพอีก เมืองสวรรค์เป็นคำเมืองครอบคลุมทั้ง หลายๆภพ ตามผล กรรมของตนเองเช่นเดียวกัน นะครับผมไม่ได้พูดว่าใครทำกรรมอะไรแล้วต้องไปสวรรค์นะผมกำลังพูดถึงเรื่องที่อยู่ของ คนเป็นและคนตาย เมืองสวรรค์จำแนกออก ผมเองไม่บอกว่าเป็น จำนวนกี่ลำดับ แต่ว่ามีที่อยู่ตามผลกรรม ของ ผู้ที่กระทำนั้นๆนะครับ ทีนี้ สามแล้ว บางคนอาจจะพูดถึงไตรภูมิสามภพอะไรผมบอกไม่ใช่ครับมีอีกครับ ไปอีกเลเวลหนึ่ง <laughs> ภพแห่งพรหมภูมิแห่งพรหม ภูมิแห่งพรหม ภูมิแห่งพรหมเนี่ยครับ คนจำนวนมากเลยที่พูดกันเรื่องราวศาสนาพุทธเนี่ยเรื่องราวของนรกสวรรค์ ส่วนใหญ่ผมบอกเลยไม่ค่อยพูดอย่างที่ผมพูด ภูมิแห่งพรหมนะครับทุกคนจำเลยครับใครที่ไปพรหมใครที่อยู่เมืองพรหมภพภูมิพรหม ต้องเป็นอริยบุคคล นะครับเพราะเขาจำแนกไว้ให้กลุ่มอริยบุคคลอยู่ อริยบุคคลตั้งแต่โสดาถึงสกิทาคามีครับ บุคคลเหล่านี้จะได้ไปอยู่ภูมินั้นจำแนกออกตามเลเวลอีกครับ กี่ชั้นกี่ลำดับ อันนี้ผมย้ำแล้วนะใครที่อยู่พรหมใครที่รู้จักพรหม หรือมีคนพูดว่าเอ้ยคุณมาจากพรหมอะไรนะคุณเป็นอริยบุคคลมาเรียบร้อยแล้วถ้าใครมาพูดกับคุณอย่างนี้ ตอบเอาได้เท่าไหร่นะครับนรก <laughs> สวรรค์นรก มนุษย์ นรกสวรรค์พรหม นิพพาน ห้านะครับ นิพพานก็เป็นภูมินิพพานนะฮะ ชื่อเป็นชื่อเมืองเหมือนเมืองมนุษย์เราอย่างเงี้ยเหมือนโลกเราอย่างเงี้ย ที่นั่นเขาเรียกว่า เมืองนิพพานภูมินิพพาน มีมนุษย์ที่หลังความตายไปอยู่ที่นั่นกันเยอะนะครับ บุคคลที่ได้ไปอยู่ที่นี่ บุคคลที่ได้ไปอยู่เมืองนิพพานนะครับ ก็คือ คนที่เป็นอรหันต์เมืองมนุษย์แล้วตายนะฮะฟังเข้าใจนะได้อรหันต์ที่เมืองมนุษย์ชีวิตหลังความตายไปอยู่ที่เมืองนิพพาน นะพระอรหันต์พระพุทธเจ้าได้ไปอยู่ที่ไหนเดี๋ยวผมจะพูดพระพุทธเจ้าโคตมะอยู่ที่ไหนนะฮะ พระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรอยู่ที่ไหนนะ นิพพานก็แบ่งออกไปอีก เป็นนิพพานของแต่ละยุค ยุคปัจจุบันเนี้ยนะครับเป็นยุคที่คาบเกี่ยวฮะยุคปัจจุบันเนี้ยเป็นยุคของพระโคตมะ นิพพานคนที่ไปส่วนใหม่ส่วนใหญ่ๆเลย ทั้งในอดีตและในอดีตครับปัจจุบันนี้ผมเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าจะได้ไปหรือว่า ในอดีตนะครับพอตายแล้วอรหันต์แล้วตายแล้วเข้าสู่นิพพานของพระโคดม แต่ว่าพระโคดมไม่ใช่เป็นเจ้าของนิพพานนะครับ เมืองนิพพานคนที่อยู่ที่นั่นเรียกว่าพระนิพพาน หรือเราจะเรียกว่า คนที่อยู่เมืองนิพพานก็ได้ครับ ชีวิตหลังความตายไปอยู่ที่นั่น ต่อมามี อีกสองชั้นครับสองชั้นเนี่ย สองชั้นนี้เป็นอะไรที่ผมบอกว่าน่าเรียนรู้กว่าพระนิพพานครับ ไม่ค่อยมีคนพูดถึง หนึ่ง เป็น ผมจะพูดว่าเป็นภูมิสวรรค์จะเป็นคล้ายๆภูมินี้มีความสำคัญ เรื่องของ การทำหน้าที่ ยกตัวอย่างครับเทียบนะ เหมือนนายกรัฐมนตรีเหมือนอบต. เหมือนสส เหมือนสว เหมือนผู้ใหญ่บ้านเหมือนผู้ช่วยเหมือนกำนันลักษณะนี้ฮะทำงานกันลักษณะแบบนี้ อยู่อีกเมืองหนึ่งผมเรียกว่า เมืองแห่งอานุภาพ เมืองแห่งผู้ทำอานุภาพ เมืองแห่งผู้ทำ หน้าที่ให้อานุภาพพ่อแม่ บางคนก็อาจจะเรียกเป็นเมืองสวรรค์อะไรแต่ว่า ผมเองยังไม่เคยประมวลผลนะผมเลยไม่กล้าถ่ายทอดไปว่าเต็มๆว่าเป็นภูมิจะเรียกว่าอะไร เรียกถ้าผมเรียกง่ายๆก็คือภูมิแห่งผู้ทำหน้าที่ให้อานุภาพพ่อแม่ อันนี้น่าเรียนรู้ครับภูมินี้ก็น่าเรียนรู้ ต่อมาอีกอันนึงครับน่าเรียนรู้มากที่สุดเลยอันเนี้ย น่าเรียนรู้กว่าภูมิใดๆเลย ภูมิแห่ง พระคุณพ่อแม่ ภูมินี้สูงกว่า ภูมินี้สูงกว่า กว้างกว่า สูงกว่ากว้างกว่าหมายถึงว่า สูงกว่าภูมิแห่งนิพพาน กว้างกว่าหมายถึงไปได้ทั่วถึงครับ แต่ว่าผมเชื่อได้ว่าภูมินี้บุคคลเข้ายากมาก นะภูมินี้บุคคลจะเข้ายากเดี๋ยวผมไปพูดต่อในไม่ใช่ในภูมิหน้านะในตอนหน้าครับเวลาได้12นาทีแล้วเดี๋ยวจะอัปโหลดยากครับ เอาทิ้งท้ายนิดนึงคนที่ดูมาถึงตรงนี้ฮะภาพหน้าปกผมตกแต่งไม่เป็นนะฮะได้ออกมารูปแบบใดก็เอาแบบนั้นเลยเอาไปตามกันต่อในตอนหน้าครับผม